สวัสดีครับ ผมครูนายสอนขับรถนะครับ จากโรงเรียนสอนขับรถเซฟดี ไดรฟ์เวอร์นะครับ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำหรือ สอนท่าสอบนะครับ หรือท่าสอบใบขับขี่นะครับ ท่าที่สามคือท่าถอยเข้าจอดแล้วก็เดินหน้าออกจากช่องว่างด้านซ้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักเกณฑ์ของท่านี้กันนะครับ หลักเกณฑ์ของท่านี้นะครับ ออถอยเข้าจอดในช่องที่มี เสาที่ตั้งรวมกันไม่น้อยกว่าเก้าหลักนะครับ ความกว้างของช่องเนี่ยนะครับ วัดตัวรถได้เท่าไหร่นะครับ รวมหัวกระจกนะ วัดตัวรถได้เท่าไหร่ บวกเพิ่มอีกข้างละ ศูนย์จุดห้า เมตร นั่นหมายความว่าบวกจากตัวรถรวมหัวกระจกเนี่ยเพิ่มไปอีกหนึ่งเมตรนะนี่คือความกว้างของช่องที่จะเข้า ส่วนความยาวนะครับ วัดตัวรถได้เท่าไหร่ บวกเพิ่มอีกสี่เมตรสำหรับรถขนส่งชนิดที่สองนะครับ ส่วนรถขนส่งชนิดที่สามนะครับ บวก วัดตัวรถได้เท่าไหร่ บวกเพิ่มอีกหกเมตร นะครับ บวกเพิ่มอีกหกเมตร ตั้งแต่ถอยเข้าจอดแล้วก็เดินหน้าออกเนี่ยใช้เกียร์ได้ไม่เกินเจ็ดครั้งนะครับ รถต้องไม่เบียดไม่ชนหลัก นะครับ ตัวรถต้องขนานกับขอบทางหรือหลักนะครับ ล้อต้องไม่ทับเส้นแบ่งช่องทางนะครับ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ วิธีการนะครับจากก่อนที่เราจะถอยเข้า อันดับแรกเราต้องตั้งลำให้ได้ก่อนนะครับ การตั้งลำรถหรือตั้งตัวรถนะครับ ตั้งให้ขนานกับช่องนะครับ ห่างช่องที่เราจะเข้าเนี่ยประมาณสองเมตรอย่างน้อยนะครับ ไม่เกินมากไปกว่านี้หรือไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ ประมาณสองเมตรนะครับ ส่วนท้ายรถนะครับให้เสมอกับช่องที่เราเข้าเลย หรือเลยไปได้ประมาณไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ เวลาเข้านะครับให้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ หยุดรถให้สนิทแล้วหักพวงมาลัยด้านซ้ายให้สุด ขณะที่เราหักพวงมาลัยเนี่ยนะครับ อย่าให้รถขยับตัวนะครับ เพราะว่า ขนาดช่องค่อนข้างจะเล็กหรือพอดีกับตัวรถแล้ว ถ้าเรามีการถอยแล้วขยับรถไปด้วยเนี่ยอาจจะทำให้มีการชนจากด้านหลังก่อนนะครับ หักซ้ายสุดแล้วถอยให้เห็นเสาต้นที่สามนะครับ เห็นเสาต้นที่สามก็คือทำให้รถเอียงสี่สิบห้าองศา พอเห็นเสาต้นที่สามเสร็จปุ๊บให้หยุดรถแล้วคืนล้อตรงนะครับ พอคืนล้อตรงให้ถอยตรงๆหาต้นที่สามตลอดเวลา จนกว่าล้อหลังด้านขวาเนี่ยจะอยู่ในแนวเส้นของเสาสองต้นนะครับ หรือให้ตรงกับเสาที่เราตั้งเป็นช่องไว้ให้เป็นแนวเส้นนะครับ พอได้ตรงนี้แล้วหยุดรถปุ๊บแล้วหักขวาสุด แล้วถอยตัวรถให้ขนานนะครับ รอให้รถขนานก่อนแล้วค่อยหยุดรถนะครับ หยุดรถแล้วเราคืนล้อตรง แล้วก็เดินหน้าหาจุดจอดหรืออยู่ระหว่างกลางของช่องนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์ในการเข้านะครับ ทีนี้พอเราเข้าเสร็จแล้วเราต้องออกนะครับ เวลาออกเนี่ยให้เราจับพวงมาลัยตรงๆนะครับ ไม่ต้องหักพวงมาลัยซ้ายขวา ถอยรถให้ตรงๆนะครับ ในระยะที่ กะว่ารถสามารถออกจากช่องได้นะครับ แล้วหยุดรถหมุนพวงมาลัยขวาสุด เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวรถออกไปนะครับ พอพ้นแล้วเราก็คืนพวงมาลัย แล้วก็เอารถออกจากช่องว่างด้านซ้ายนะครับ ท่านี้ต้องเข้ามาจอดแล้วก็เดินหน้าออกให้ด้วยนะครับ ถึงจะผ่านการทดสอบนะครับ